กิมจิกิมจิกิมจิไม่ใช่ สวัสดีพี่โป้ง
สวัสดีครับพี่ต้น สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆครับผมครับ
วันนี้เราจะมาทำยากิผัดโซบะ โซบะผัดยากิ
โซบะผัดกิมจิ
คอนเซปต์เดิมครับทำจากวัตถุดิบง่ายๆในร้านสะดวกซื้อครับ
ครับผม
วัตถุดิบอย่างแรกเลยครับโซบะ เนื้อสัตว์เราก็ใส่เบคอนนะครับ
หัวใจสำคัญของเราอีกหนึ่งอย่างไหนคุณพูดสำเนียงเกาหลีดิ
กิมจิกิมจิ
กิมจิไม่ใช่
นี่ครับก็มีกิมจิสำเร็จรูปครับ แล้วก็มีนี่ครับสาหร่ายเอาไว้โรยหน้าหน่อยนึงนะครับ มีไข่ไก่ยังไม่เป็นไข่ดาวครับ เดี๋ยวเราจะทำให้เป็นไข่ดาวเกลือและพริกไทยครับ
ครับผมเกลือพริกไทย
โอเค พร้อมไหมครับ พร้อมแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ
พร้อมครับ
เปิดเตา เริ่มแรกทอดไข่ดาว ต่อไปเราก็ทอดเบคอนนะครับ พอเบคอนเริ่มเกรียมๆหน่อยๆนะครับ เราก็จะใส่กิมจิเข้าไปครับ ใส่กิมจิลงไปผัดเลย คลุกกับเบคอน เรียบร้อย เราก็ใส่เส้นลงไปหน่อยนึงเนี่ยพอผัดไปสักหน่อยนึงนะครับ เส้นมันจะดูดน้ำเข้าไปเนี่ยแห้งได้ที่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบฉ่ำๆนิดนึงก็เติมน้ำเข้าไปหน่อยนึงได้ เพื่อให้ตัวเส้น
นุ่มขึ้นใช่ไหม
โซบะใช่ครับ เส้นมันนุ่มขึ้น จากนั้นเราก็ปรุงรสนะครับด้วยพริกไทยป่นนะครับ และก็เกลือ นิดเดียว เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็มาจัดใส่จานกัน
มาเดี๋ยวผมเอาให้อันนี้หลบไปก่อน
มา ดู
กิบกิ้วกิบกิ้ว
โอเรียนทัลมาก
ในจังหวะนี้เราต้องมีการแต่งจานด้วยใช่ไหม
อุ้ย ใช่ครับพี่ต้นซอยสาหร่าย นี่เรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็เอาไข่ดาวโปะลงไปครับ ไข่ดาวอาจจะไม่สวยหน่อยนะครับ แล้วก็เอาสาหร่าย โรยหน้าเข้าไป เรียบร้อยครับโซบะผัดกิมจิมาลองชิมกันครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ
เป็นไงพี่โป้ง
อร่อยว่ะแล้วเมนูนี้มันทำก็ไม่ได้ยากนะครับก็มันก็ดีกว่ากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปวันๆ
ก็ไม่ไหวจะเติมน้ำร้อนใส่ถ้วยแล้วตอนนี้
ใช่ไหม ลองดูครับเมนูนี้แนะนำนะครับส่วนใครมีเมนูที่แบบ ทำจากวัตถุดิบในร้านสะดวกซื้อไอเดียแบบเด็ดๆนะครับแนะนำกันมาได้นะครับแล้วเดี๋ยว
ก็
ลองมาทำกันดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
แล้วก็เหมือนเดิมครับฝากติดตามด้วยในลงพุง Channel ใน YouTube ครับผม
ครับ รายการรสสำเร็จนะครับใน Facebook ใน
ครับ
YouTube ใน Instagram แล้วก็มีเว็บไซต์นะครับ
ครับ
longpung.com
ครับผมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับกด
ครับผม
Subscribe กดไลค์กดแชร์หรือว่าจะคอมเมนต์อะไรมาพูดคุยกันได้ตลอดเวลาครับ
ครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ ต่อ